กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเป็นองค์กรหลักที่มีบทบาทภารกิจในการบริหารจัดการระบบบริการสุขภาพและระบบบริการสุขภาพภาคประชาชนให้มีคุณภาพเพื่อคุ้มครองผู้รับบริการและส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนโดยมีการสรรสร้างผลงานเด่นในงานสาธารณสุขหลากหลายด้านได้แก่หนึ่ง ด้านเครื่องมือแพทย์มีการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจนเกิดเป็นศูนย์เครื่องมือแพทย์ต้นแบบซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐานการจัดการศูนย์เครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลจำนวน สิบห้า แห่งครอบคลุม สิบสาม เขตสุขภาพสร้างประโยชน์ต่อทั้งประเทศประชาชนโรงพยาบาลแพทย์พยาบาลประเทศได้ประหยัดงบประมาณประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขโรงพยาบาลมีศูนย์กลางบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ให้เพียงพอพร้อมใช้ได้มาตรฐานคุ้มค่าและปลอดภัยเครื่องมือแพทย์พร้อมใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแพทย์พยาบาลมีความมั่นใจต่อความปลอดภัยและมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ที่ใช้งาน สอง ด้านอาคารสถานพยาบาลมีการพัฒนาองค์ความรู้ด้านสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างนำนวัตกรรมที่มีความทันสมัยมาใช้ในการออกแบบอาคารสถานพยาบาลจัดทำต้นแบบโชว์รูมอาคารสถานพยาบาลเสมือนจริงด้วยเทคโนโลยีระบบแบบจำลองสารสนเทศอาคารหรือรูปแบบสามมิติซึ่งสามารถเข้าชมอาคารได้เสมือนอยู่ในสถานที่จริงและเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเรียลไทม์ช่วยลดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการจัดจ้างออกแบบอาคารได้นับล้าน สาม ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคในด้านระบบบริการสุขภาพโดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทุกภาคส่วนมีการสร้างเสริมความรู้แก่เครือข่ายและประชาชนเพื่อร่วมเป็นหูเป็นตาร่วมกับรัฐบาลในการเฝ้าระวังการทำผิดกฎหมายของโรงพยาบาลเอกชนและคลินิกทั่วกรุงเทพมหานครโดยจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายระบบเฝ้าระวังสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะสำหรับเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครขึ้นเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้กับเครือข่ายภาคประชาชนและอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสสในเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตและร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคและแจ้งเบาะแสการกระทำผิดกฎหมายสถานพยาบาลซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยและสมประโยชน์ต่อไป สี่ ด้านการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิมีการอบรมพัฒนายกระดับอสมจำนวนกว่า หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น คนทั่วประเทศสู่การเป็น Smart อสมที่มีความรอบรู้ทันสมัยสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลเช่นแอปพลิเคชัน Smart อสมมาเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานและรายงานผลการให้บริการสุขภาพประเมินคัดกรองสุขภาพตนเองเป็นตัวอย่างการดูแลสุขภาพในชุมชนคัดกรองภาวะถดถอยด้านสุขภาพของผู้สูงอายุและกิจกรรมอื่นๆตามปัญหาสุขภาพของชุมชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ ห้า ด้านการส่งเสริมมาตรฐานสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพประเภทสปา และนวดเพื่อสุขภาพของไทยนั้น ถือเป็นกิจกรรมเด่นที่สร้างงานและรายได้แก่ประเทศหลายพันล้านในแต่ละปี ซึ่งการรักษาความเชื่อมั่นและมาตรฐานของสถานประกอบการเพื่อสุขภาพให้คงอยู่ต่อไปในระยะยาวได้นั้น การส่งเสริมสนับสนุนโดยภาครัฐถือเป็นสิ่งสำคัญ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงเดินหน้าตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของสถานประกอบการทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านสถานที่ความปลอดภัย รวมถึงการดูแลหลักสูตรผลิตบุคลากร ผู้ให้บริการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้รับบริการมีความปลอดภัย เกิดการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายธุรกิจบริการ รองรับอุตสาหกรรมบริการทางการแพทย์ และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หก ด้านงานสุขศึกษา มีการพัฒนางานด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยการนำรูปแบบหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ และโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ มาร่วมยกระดับชุมชนจัดการสุขภาพ ให้มีศักยภาพในการเป็นตำบลจัดการสุขภาพต้นแบบ เพื่อให้ประชาชนมีศักยภาพในการจัดการสุขภาพ เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของบุคคล ครอบครัว และชุมชน จนนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เดินหน้าพิทักษ์สิทธิประชาชนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ผู้บริโภคได้รับบริการสุขภาพที่มีมาตรฐาน ปลอดภัย สมประโยชน์ชุมชน สามารถจัดการดูแลพึ่งตนเองด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืน ประเทศไทยสามารถเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการแพทย์ในระดับนานาชาติ และประชาชนทุกคนมีสุขภาพที่ดีต่อไป